โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel.
พาทุกคนไปเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วนะครับ ผมว่าผมหาของฝากไปให้ท่านผู้ชมที่น่ารักของผมซะหน่อยดีกว่านะฮะมาเที่ยวภาคอีสานแบบนี้ทั้งทีนะครับงานฝีมือที่ขึ้นชื่อของเขาเลยก็คือผ้าฝ้ายทอมือนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กลุ่ม OTOP บ้านซ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากว่าจะได้ผ้าทอมือแต่ละผืนเนี่ยเขาใช้ความประณีตใช้ความตั้งใจขนาดไหนนะครับตามผมมาเลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่นุชครับเป็นหัวหน้าที่นี่นะฮะพี่นุชครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถามอีกทีหนึ่งครับพี่นุชที่นี่ชื่อว่าอะไรนะครับ
ค่ะ ที่นี่ก็คือกลุ่มตัดเย็บเสื้อสตรีบ้านซ่งนะคะคำว่ากลุ่มตัดเย็บนี่ก็คือรวมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะก็คือ
ก็คือทุกกระบวนการ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่การทอฝ้ายการ
ครับ
ออกแบบตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่สามารถจำหน่ายได้เลยค่ะ
เดี๋ยวให้พี่นุชอธิบายนิดนึงฮะแต่ละขั้นตอนเนี่ยต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ขั้นตอนของกลุ่มเรานะคะ ก็คือคำว่าต้นน้ำก็คือตั้งแต่เราผลิตเส้นใยฝ้ายนะคะ ตรงนี้จะเป็นการตั้งแต่ปลูกฝ้าย ปลูกฝ้ายก็จะปลูกเป็นของตัวเองในครัวเรือน แล้วก็เอามาจำหน่ายให้กลุ่ม แล้วเราก็จะแปรรูปเป็นเข็น เข็นก็คือกระบวนการที่จะเห็นก็คือการทำให้เป็นเส้นฝ้ายนะคะ
อ๋อเขาเรียกว่าเข็นเหรอครับ
ใช่ค่ะเข็นเสร็จแล้วก็มามาสืบ
อ๋อ
สืบก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะเอาไปใส่กี่ กี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ทอเป็นผืนผ้านะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้ที่ทำวันนี้ก็คืออยากแนะนำมากๆเลยก็คือเป็นลายขอพระราชทานค่ะอ่าเดี๋ยวน้องๆก็จะได้เห็น แต่ทีนี้เราก็จะมีการทอมัดหมี่เกิดขึ้นในกลุ่มของเรานะคะ แล้วก็กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เป็นเสื้อผ้าที่พร้อมจำหน่ายอีก
เดี๋ยวรบกวนถามพี่นุชนิดนึงครับทำไมว่าทำไมการทอผ้าเนี่ยถึงผูกพันกับชาวอีสานครับ
จริงๆแล้วการทอผ้ามีการสืบรุ่นต่อรุ่นค่ะ
ครับ
ก็คือสมัยก่อนนี้มันเป็นวิถีที่ว่าปลูกฝ้ายเองนะคะ แล้วก็ทอเพื่อใช้ในครัวเรือนนะคะ
อืม ขอเป็นพื้นที่ที่ปลูกฝ้ายด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเราปลูกฝ้ายทุกครัวเรือนเพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องนุ่งห่ม
ครับ
นะคะ สมัยโบราณก็ไม่มีการซื้อขายก็คือปลูกเสร็จทอ แล้วก็ตัดเย็บเป็นเครื่องนุ่งห่มค่ะ
แล้วก็ใช้เอง
ใช่ค่ะ
ผลิตเองใช้เอง
ผลิตเองใช้เองค่ะ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นวิถีที่เราปลูกใช้เองไม่ต้องใช้ตังค์เลย แต่พอยุคปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเราต้องใช้ตังค์ก็เลยเกิดความคิดว่าสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาแล้วเราก็เอามา
ครับ สร้างเป็นรายได้ให้กับชุมชนเนาะ
ประยุกต์ ใช่ค่ะมาเป็นรายได้ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทอผ้าเพื่อจำหน่ายค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวพี่นุชพาผมไปดูกระบวนการทำผ้าฝ้ายขึ้นมาได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ ยินดีมากค่ะ
โอเคฮะเราไปดูกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมการทอผ้าผูกพันกับชาวอีสานมาอย่างยาวนาน จากการศึกษาทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีทำให้ทราบว่ามีการทอผ้าใช้ในภาคอีสานตั้งแต่ช่วงต้นของยุคโลหะหรือประมาณ หกพัน ปีมาแล้ว การทอผ้าถือเป็นชีวิตของหญิงชาวอีสานที่ทอไว้ใช้ในครัวเรือนมาตั้งแต่อดีตโดยถือว่าเป็นงานประจำของผู้หญิงอีสานที่ต้องเรียนรู้และปฏิบัติให้ชำนาญเพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มในชีวิตประจำวันและใช้ในพิธีทางศาสนาและเป็นเครื่องบ่งบอกว่าผู้หญิงคนนั้นมีความเหมาะสมมีคุณสมบัติความพร้อมที่จะสามารถออกเรือนได้นั่นเองครับ
นี่นะฮะที่เห็นกันอยู่ก็คือแม่ๆก็จะนั่งทำในส่วนของตัวเองกันอยู่นะฮะพี่นุชครับช่วยอธิบายนิดนึงว่าแต่ละขั้นตอนแต่ละวิธีการเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับเราต้องมันต้องทำขั้นตอนไหนก่อนหลังยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราปลูกฝ้ายแล้วนะคะ ฝ้ายก็จะบาน บานก็จะเป็นดอกฝ้ายอย่างที่คุณแม่อิ่วนะคะ เป็นภาษาอีสานก็คืออิ่วก็คือกระบวนการที่จะเอาแค่ดอกฝ้ายนะคะ
ครับนี่คือดอกฝ้ายที่เก็บมานะฮะ
แยกออกใช่ค่ะ แยกออกจากเมล็ดนะคะ
ครับ
ตัวนี้พอเสร็จแล้วอิ่วนะคะ <laughs> ก็จะเป็นตัวที่เนี่ยอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเราเก็บออกมานะคะ จะเป็นดอกฝ้าย
ซึ่งมันจะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมาอิ่วด้วยเครื่องนี้นะครับมันก็จะได้ฝ้ายที่เป็น
อิ่ว ใช่ค่ะ เป็นปุยแบบนี้
เป็นอย่างนี้เป็นก้อนอย่างนี้นะเป็นเออเป็นฝ้ายล้วนๆส่วนเมล็ดก็จะถูกแยกออกมาเป็นอันนี้นะครับแยกออกมาเลย
ฝ้ายนะคะ เป็นเมล็ดฝ้ายนะคะ ค่ะ น้องนาพี่จะขออธิบายนิดนึงว่าฝ้ายมีสองสีที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ
อ๋อโอเค ครับ
จะมีสีขาวก็เป็นสีขาวดอกฝ้าย ตัวนี้สีน้ำตาล
ครับ
คือเป็นสีธรรมชาติที่ไม่มีการย้อมเลย เป็นสีที่เกิดเองนะคะ
อ๋อ
เวลาทอออกมาแล้วจะสวยมากๆเลย ภาษาของคนจังหวัดมุกดาหารเรียกว่าสีตะหลุงนะคะ
สีตะหลุง
ใช่ค่ะ ตะหลุงคืออะไร ตะหลุงคือสัตว์ชนิดหนึ่งประเภทข้าง ขนเขาจะเป็นสีน้ำตาล
ข้าง
ค่ะ
ข้างคือเหมือนลิงเหมือนข้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อ
เหมือนคล้ายๆลิงใช่ค่ะ เหมือนลิงนะคะ ขนของเขาจะเป็นสีน้ำตาล เพราะฉะนั้นภาษาพื้นถิ่นคำว่าฝ้ายสีตะหลุงเขาก็จะนึกถึงขนของของข้างค่ะ
ของอ่า
ที่เป็นสีตะหลุงนะคะ อ่าโอเคค่ะ พออิ่วเสร็จแล้วก็จะเป็นปุยอย่างนี้นะคะ
ครับ
เป็นปุยฝ้ายอย่างนี้ยังไม่พอที่จะเอาไปผลิตต่อนะคะ เราจะต้องไปดีดให้ฝ้ายเกิดการพองตัว
ครับ
พองตัวมากเท่าไหร่เราจะได้ความละเอียดมากเท่านั้นค่ะ ก็เป็นกระบวนการต่อไปค่ะทางนี้เลยนะคะ
อ๋อ ก็คือขั้นตอนนู้น นะฮะตอนนี้เนี่ยหน้าผมมีแต่ฝ้ายติดเต็มไปหมดแล้วนะฮะขั้นตอนนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
ค่ะ น้องนะ อันนี้ไม่ได้เป็นการเล่นดนตรีนะคะ
อ๋อผมนึกว่ายิงธนูอะไรเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหม
ค่ะเป็นกระ ไม่ใช่ค่ะเป็นกระบวนการหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่าดีดฝ้าย
ครับ
ค่ะ ดีดฝ้ายคืออะไร ดีดฝ้ายก็คือที่เราอิ่วเมื่อกี้นะคะ เราดีดมาเพื่อจะให้เป็นปุยที่แหลกละเอียดที่สุดนะคะน้องนะจะลองทำไหมคะ
ครับ
จะลองดีดไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองดีดดู
ค่ะ
ใช้ตรงไหนฮะใช้ตรงนี้
ค่ะดีดค่ะดีดให้ แรงที่สุดให้ให้โดนเส้นให้โดนฝ้ายด้วยค่ะ
ถอยขึ้นเอาเล็กเอานิดนิด
ขึ้นมา
อ่า
นิดเดียวนะอ๋อโอเค
โผล่โผล่นิดนิด
รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะฮะ
รายละเอียดเยอะนะคะ
แต่นะมันหนีผมอะ มันหนีผมอะ โอเคผมยอมแพ้ดีกว่าคุณแม่ อันนี้กองกองกว่าเดิมไม่ไม่ฟู
ใช่ค่ะโอเคค่ะคุณแม่พอแล้วค่ะ
แน่นกว่าเดิม โอเคครับขั้นตอนต่อไปคือ
ทีนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปเข็นเข็นก็คือทำให้เกิดเป็นเส้นฝ้ายเป็นเส้นฝ้ายเล็กๆนะคะ
แล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นไปเป็นทอใช่ไหมฮะใช่ไปทอข้างหลังก็คือกระบวนการด้านหลังนี้นั่นเองนะ
ใช่ค่ะเป็นการทอ ค่ะเป็นกระบวนการด้านหลังนะคะก็คือเป็นการทอค่ะทอผ้าให้เป็นผืนนะคะแล้วก็จะไปสู่กระบวนการการแปรรูปก็คือการตัดเย็บเป็นเครื่องนุ่งนุ่งห่มการทำเป็นของใช้ของที่ระลึกนะคะเป็นกระเป๋าเพื่อที่จะจำหน่ายในขั้นตอนต่อไปค่ะ
ครับผมแล้วผลงานที่ออกมาเนี่ยเป็นยังไงผมขอไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่นุชพาผมไปหน่อยแล้วกันโอเคไป
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับผม ตรงส่วนพื้นที่ตรงนี้คืองานที่สำเร็จออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรียกว่าเป็นเสื้อผ้าร่วมสมัยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนทำงานวัยทำงานที่ไม่ใช่ขายในท้องถิ่นอย่างเดียวนะคะผ้าฝ้ายที่น้องณและทีมงานดูเมื่อกี้ที่มีกระบวนการการทอการ
ครับ
การแปรรูปอะไรต่างๆแล้วนะคะก็คือจะมาโชว์ที่ศูนย์โอท็อปบ้านซ่งนะคะเดี๋ยวพี่จะขอโชว์ลายผ้านิดนึงที่เราดูกระบวนการเมื่อกี้นะคะน้องณว่าเราทำกันด้วยความละเอียดอ่อนนะคะด้วยความละเอียดแล้วก็ใส่ใจนะคะก็คือผืนผ้าแบบนี้นะคะตัวนี้เป็นลายขอขิดนารีรัตน์นะคะเป็นลายผ้าพระราชทานค่ะ เสร็จแล้วนะคะทางกลุ่มก็จะแปรรูปเป็นเสื้อผ้าอย่างเสื้อที่พี่ใส่นะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายเข็นมือ
โอ้อันนี้ผมว่าสวยมากเลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อผ้าฝ้ายเข็นมือซึ่งสังเกตดูว่าการออกแบบของร้านนะคะจะออกแบบในลักษณะที่เป็นเสื้อผ้าร่วมสมัยก็คือใส่ได้ในทุกวัยวัยทำงานด้วยนะคะแล้วก็คงเอกลักษณ์ความเป็นพื้นถิ่นก็คือใช้ผ้าทอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แล้วดูเป็นแฟชั่นด้วยนะตัว texture มันสวยอะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อสูทคลุมสบายๆนะคะตัวนี้เวลา
ครับดูแบบ casual นะใส่ไป
ค่ะ
ทำงานก็ได้หรือใส่ไปเดินเล่นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะวันนี้ต้องขอบคุณพี่นุชมากเลยนะครับที่พาเราชมนะแล้วก็ให้ข้อมูลกับเราทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่นุชฝากช่องทางการติดต่อของศูนย์นี้ให้หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะเพจร้านมีสองเพจนะคะพิมพ์ง่ายๆเลยได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะคำว่าโอท็อปบ้านซ่งนะคะหนึ่งเพจนะคะแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือผ้าฝ้ายร่วมสมัย
ครับ
by โอท็อปบ้านซ่งนะคะ หรือเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า เจ็ด หก สี่ สาม หก นะคะ ถ้าใครทักไปแล้วบอกว่าเป็นแฟนแฟนมาจากรายการนะคะ มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนิดนึงว่าซื้อสินค้าเพียงหนึ่งชิ้นนะคะ รายได้กระจายสู่ท้องถิ่นให้มีกินมีใช้หลายครัวเรือนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
ค่ะ
ใครที่ชมรายการอยู่แล้วก็สนใจเนี่ยสินค้านะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในทุกช่องทางที่พี่นุชบอกมาเลยนะครับ
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นอร่อยฟรีถึงบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือแม่น้ำสายใด ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง แม่น้ำโขง หรือ ที เอฟ สอง แม่น้ำป่าสัก ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงครั้งละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน ห้า รางวัล รับไปเลยกระเป๋าสะพายข้างผ้าฝ้ายทอมือสุดปราณีตจากโอท็อปผ้าฝ้ายทอมือมุกดาหารจำนวน ห้า รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ชิ้น ติดตามกติกา และรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ทั้งกินทั้งเที่ยวแน่น ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยนะจะพาเปลี่ยนจังหวัดนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในภาคอีสานเหมือนเดิม รอติดตามแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นจังหวัดอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเอมม่า by แอคซ่า จากกรุงไทย แอคซ่าประกันชีวิต Canon Printer V Skin Care Expert Protection Sunscreen ร้านทองแท้ออโรรายาสตรีฟอร่าโรงแรมเวียงโขงนะครับขอขอบคุณการเดินทางโดยรถตู้นะครับอุบล พี ที The First Tour and Travel นะครับแล้วก็ทุกๆสถานที่ที่เราไปในวันนี้เลยครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าสัปดาห์หน้ารอติดตามเลยนะครับว่าจะเป็นจังหวัดอะไรสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ กลับมาเจอกับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกได้ใหม่ ทุกวันเสาร์นะครับ เก้าโมงครึ่งทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ เราข้ามจังหวัดมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยนะครับ ที่รอเราไปเที่ยวอยู่นะฮะ พวกเรามาร้านอาหารที่บรรยากาศชิลๆนะครับ วิวดีๆนะ นั่นก็คือร้านนี้นี่เองครับ ร้านอาหารหาดสลึงครับ เรามาอยู่กันที่ สามพัน โบกแล้วนะฮะ สวยมากเลยอ่ะ
นี่ครับพี่นัทเนี่ยตรงที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสนามมรกต